สวัสดีครับเจออีกครั้งนะครับกับผมนายสตั๊ดติดแบงค์นะครับวันนี้คืนวันเสาร์นะครับมีฟุตบอลลงสนามให้ลุ้นให้เชียร์กันอีกหลายคู่ วันนี้เลือกลิเวอร์พูลนะครับที่จะเจอฟูแล่มนะครับมาฝากแฟนๆกันนะครับเป็นฟุตบอลพรีเมียร์ลีก คู่เร็วเลยนะครับคู่นี้เตะกันในเวลา 6:30 นของวันพรุ่งนี้นะครับสถิติลิเวอร์พูลเจอกับฟูแล่มก็ต้องบอกว่าไม่ค่อยดีนักนะครับใน ปีที่แล้วนะครับ 2-1 ลิเวอร์พูลแพ้ฟูแล่ม 0-1 ด้วยนะครับแล้วก็ ปี 2-0 นะครับเจอกันในบ้านของฟูแล่มลิเวอร์พูลก็ทำได้แค่เสมอ 1-1 นะครับวันนี้ลิเวอร์พูลมาเยือนฟูแล่มก็ต้องถือว่าเป็นเกมที่ไม่ง่ายนะครับดูจากแฮนดิแคปแล้วต้องบอกว่าเปิดมาค่อนข้างแพงพอสมควรนะครับฟูแล่มของมาโกซินวาเองนะครับอุ่นเครื่องใช้ได้นะครับนัดล่าสุดนั้นพวกเขา เสมอ BRL 1-1 นะครับก่อนหน้านั้นก็ชนะเอสโตริล 3-1 นะที่ลิเวอร์พูลเองนะครับหลังจากที่ชนะแมนซิตี้ 1-0 ในฟุตบอลคอมมูนิตี้ชิลด์นะครับนัดล่าสุดที่อุ่นเครื่องก็คือไปเล่นกับสตราบูกนะครับวันนั้นคล็อปส่งสำรองลงยกชุดแล้วก็แพ้สตราบูกไป 3-0 นะครับวันนี้เจอกันต้องบอกว่าลิเวอร์พูลดีกว่านะครับสภาพทีมนั้นถือว่าค่อนข้างครบเลยนะครับแม้ว่าจะมีพวกเคอร์ติสโจนอเล็กแชมเบอร์เลนนะครับรวมถึงอิบราฮิมาโกนาเต้แล้วก็เดียโก้โชตาแต่ว่ารายชื่อพวกนี้เป็นสำรองอยู่แล้วนะครับวันนี้ตัวหลักอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาคาดว่านะครับคาดว่าแนวรุกวันนี้จะใช้โมซาร่ากับหลุยส์ดีอาร์ตเป็นตัวริมเส้นสองข้างนะครับในขณะที่หน้าเป้าวันนี้นะครับคาดว่าโรเบโตฟิมิโนน่าจะได้ลงเล่นก่อนนะครับน่าจะได้ลงเล่นก่อน ดาวินนูนเยสนะครับ ส่วนแดนกลางนะครับก็จะเป็นจอร์แดนสันฟาบินโยแล้วก็เตียโกอันคันทาร่าก็ถือว่าลิเวอร์พูลนั้นเป็นชุดใหญ่ทั้งหมดนะครับคู่เซนเตอร์แบ็กก็จะเป็นโจมาติปกับเฟอร์กินฟานได ส่วนฟูแล่มเองนะครับวันนี้มีอเล็กซานดรามิโตวิชยืนหน้าเป้านะครับ สามตัวตรงกลางมินิสเคนเคบาโนอันเดสเปเรล่าแล้วก็ บ๊อบบี้รีดนะครับ แนวรับก็จะมีพวกทิมเรียมกับโตชินอาดาราบิโอโยแน่นอนชื่อชั้นกระดูกบอลฟูแล่มเป็นรองแต่อย่างที่บอกนะครับวันนี้เป็นเกมเปิดฤดูกาลดังนั้นกับแฮนดิแคปที่เปิดมา 1.75 นะครับถือว่าค่อนข้างแพงเลยนะครับวันนี้กัดฟันลองฟูแล่มครับผมเชื่อนี้ฟูแล่มได้เปรียบเล่นในบ้านไม่น่าแพ้ลิเวอร์พูลขาดนะครับกับแฮนดิแคปที่เปิดมา 1.75 ลูกครึ่งควบ2ผมเชื่อว่าถ้าเสียก็เสียมุมเดียวโอกาสที่ลิเวอร์พูลจะยิงขาด 3-4 ลูกนั้นไม่ง่ายนะครับคู่นี้กัดฟันลองฟูแล่มนะครับเชื่อว่าพวกเขาเล่นในบ้านสู้ได้นะครับวันนี้เชียร์ฟูแล่มไปนะครับผมว่าพวกเขาแพ้ไม่ขาดขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้ขอให้โชคดีมีความสุขในการเชียร์ฟุตบอลนะครับเจอกับผมนายตั๊ดได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ